สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ้านๆรีวิวบายฮอนังครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาทดสอบไทรทัน 2.4 เบนซินเกียร์ Auto นะครับ นี่เกียร์ที่เราไปทำมา ไปละเกียร์ดีไป เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว เดี๋ยวพาไปขึ้นสะพานภูมิพลนะ สบายสบายเลยครับ สบายเลยขาข้างซ้าย เดี๋ยวเราจะลอง ไปขึ้นสะพานภูมิพลแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูอัตราเร่งกันนะ ไปแล้วมอไซค์ โอ้เสียงเพราะเนี่ย น่าจะสี่สูบว่ามอไซค์คันนี้ สีน้ำเงินเดอะสวย อ่ะ เราก็ขึ้นแล้วนะครับ โค้งแล้ว โค้งขึ้นแล้ว เชงเกียร์ลงแล้ว ไม่รู้ว่า4หรือ3หรือ3หรือ2นะ เหยียบ ไปละบูท 0.0.4 บาร์ ความเร็วก็ขึ้นเรื่อยๆ รอบเครื่อง 2,000 2,200 ความเร็วประมาณ จะ90ละ ที่ความเร็ว90อยู่ที่รอบ 2,400 2,300 กว่า ก็เงียบดีนะครับเพื่อ ไว้
ช่วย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  แม่ช่วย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  แม่ช่วย พ่อช่วย
แต่ว่า เวลาลงเนินรถมันจะไม่ดึงนะ ลงเลยอ่ะ ไหลลงเลย ไม่ดึง engine brake ไม่มีนะ แต่ข้อดีของมันคือ เครื่องยนต์เสียงเครื่องยนต์มันจะเงียบนะเพราะว่ารอบมันต่ำ แต่มันก็กินแรงเครื่องอยู่นะ น่าจะต้อง ถ้าใคร ไปวางเกียร์ Auto น่าจะต้อง ไปจูน อัตราเชื้อเพลิงใหม่เพราะว่า เครื่องเบนซินมันจะมีแรงในช่วงรอบสูงๆเนาะแต่นี้ เป็นเกียร์ Auto แล้วรอบมันจะต่ำ ก็ ถ้า top ไม่ใช่ top สิถ้าเกียร์สุดมัน ถ้าวิ่ง 3,000 รอบปกติเกียร์ธรรมดามันจะอยู่ที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ แต่อันนี้มันจะได้เกือบ 130อะ120 กว่า 120 กว่าเลย เอา มันน่าจะเปลืองผ้าเบรกเพิ่มขึ้นนะ รถ engine brake มันไม่ค่อยมี เราต้องเบรกตัวรถ เบรกอย่างเดียวเลย
ไม่ได้มันจะพุ่งมาหาแม่แล้วเนี่ย
การเร่งก็ดีนะครับอยู่ที่เท้าเราแหละถ้าเรา กดจม โอ้ ใช้ได้เลยนะครับอัตราเร่ง ตอนนี้เราก็กลับกันแล้วนะครับ ก็จะรีวิวการ ขับรถกลับ อีกรอบหนึ่งนะครับ 2.4 เกียร์ Auto สบายครับ สบายเลย ขาซ้าย พาดบนเบาะเลย อย่าปล่อยอย่าปล่อย ภาพหน้าปัดน่าจะมืดเนาะ เพราะว่า แสงข้างนอกมันเยอะ โอ้รถใหญ่มา โอเคโอ้รถพ่วงด้วย ให้เขามาก่อน ไปเรื่อยๆเลยนะครับ การต่อเกียร์
ใครมาบังเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเต็มตัวเลยเนี่ย เจนิก้าเจนิก้า ทำไม
อันนี้หม้อน้ำอุณหภูมิตอนนี้ 88 องศา ก็ขึ้นไปถึง 91 นะ ไม่เกินนี้ แต่ต้องไปลุ้นกันอีกทีตอนรถติดๆว่าหม้อน้ำมันจะ ขึ้นไปถึงเท่าไหร่ นี่เราเลี้ยวขวา นี่ทางตรงยาวๆนะ ไปเรื่อยๆอะไม่เหนื่อย
เป็ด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  แล้วปิว
เข้ายูเทิร์น เปลี่ยนเกียร์ เดี๋ยวจะขึ้นสะพานภูมิพลแล้วนะครับ ดูวิวสะพานภูมิพล โอ้ รถใหญ่ กดคันเร่ง สู้ ไป ได้อยู่นะครับ ออกตัวดีอยู่
ห้องใดอ่ะ ห้องใดมีของเขา
ดูวิวข้างบนสะพานภูมิพลครับ สูงมากเลย เราจะลงที่ถนนปู่เจ้าสมิงพราย โอเคนะครับ ก็รีวิวการใช้งานคร่าวๆเนาะ ไทรทัน 2.4 เบนซินเกียร์Auto นะครับ ก็หากใครชอบคลิปนี้ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ